สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เลขหางประทัดเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรใกล้ถึงวันที่หลายคนรอคอยกันเข้าทุกทีแล้วล่ะครับ กับการลุ้นผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า ซึ่งช่วงนี้หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาเลขเด็ดเลขดังเลขดีกันอยู่แน่ๆล่าสุดวันนี้เราจึงรวบรวมข้อมูลมาฝากกัน กับการจุดประทัดถวายเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเลยอยากนำมาให้พิจารณากันหน่อย โดยตะพิภูภูมิแก้วกล้าผู้ประกาศข่าวที่เจนจัดในวงการข่าวมานาน เจ้าตัวได้โพสต์คลิปลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความว่า Don't really know what reasons and why so for this but it's kinda loud and dangerous and I somehow like it bang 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 หนึ่งพัน นัดดังแป๊บเดียว คราวหน้าถ้า hashtag แอนเรดปังสัก สี่หมื่น นัดละกันจะมาใหม่ จะได้หูดับพอดี ในคลิปมีแฟนคลับตาภูพิกเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่น้อย โดยเฉพาะการจับตาตรงเลขหางประทัดเสด็จเตี่ยที่ผู้ประกาศข่าวคนดังได้จุดในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โชว์เลขหางประทัดแบบชัดๆไม่มีกัก ปรากฏตัวเลขที่ชัดเจนว่า หนึ่งหกแปด งานนี้เชื่อเลยว่าหลายคนคงจดไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีโชคใหญ่รออยู่แน่นอน ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ